อ้าวสวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปนะครับผมใบพัดที่ว่าเป็นตัวประหยัด พลังงานนะครับผมนะฮะก่อนเข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมอยากให้เพื่อนๆเห็นกันเยอะๆนะครับผมตัวนี้เป็นใบพัดที่ทำออกมานะครับผมให้กับมอเตอร์ เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ เก้า พัดนะครับผมนะฮะมาดูกันนะครับว่ามันจะประหยัดได้ขนาดไหนนะครับผมได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าอ่าครับผมเข้าไปรับชมกันเลยนะครับ
สวัสดีครับผมนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในช่องเฮียเบิ้ลบินโดรนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปนะครับผมทดลองใบพัดนะครับในแต่ละโค้ดนะครับผมว่า โดรนนะครับในมอเตอร์ เอ็กซ์ เก้า นะครับจะรับน้ำหนักนะครับและกินลมหรือประหยัดแบตเตอรี่นะครับได้มากน้อยขนาดไหนนะครับผมวันนี้เราจะเอาโค้ดมาให้ลองก็มีโค้ดรุ่นเก่านะครับเป็นสามสี่หนึ่งหนึ่งนะครับที่เราใช้กันปกติเลยนะครับทั่วไปเนาะแล้วก็สามหกหนึ่งสองศูนย์นะครับผมสามหกหนึ่งสองศูนย์นะครับแล้วก็สามหกหนึ่งเก้าศูนย์นะครับ ในแต่ละโค้ดตัวนี้นะครับเราจะมาทดลองกันนะครับใน เราจะใส่น้ำนะครับ ไป ในตัวโดรนนะครับอยู่ที่สิบห้าลิตรนะครับแล้วก็จะไปฮอกอยู่บนอากาศเป็นเวลาห้านาทีนะครับผมแล้วเราก็จะมาดูกันว่านะครับ เวลาที่เราเอาโดรนลงนะครับแบตเตอรี่นะครับจะโหลดลงนะครับอยู่ที่กี่โวลต์นะครับผมในแต่ละโค้ดนะครับของใบพัดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะลองเป็นทีละโค้ดโค้ดไปเลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาลองกันที่สามสี่หนึ่งหนึ่งก่อนนะครับเป็นโค้ดปัจจุบันเลยที่เราใช้กันนะครับอ่านะครับไปเดี๋ยวเราไปลองกันครับ เราจะไปลอง ใบพัดตัวนี้ก่อนนะครับ เราเติมน้ำนะครับสิบห้าลิตรแล้วก็จะลองขึ้นบินดูนะครับผม ครับตอนนี้นะครับให้สังเกตดูนะครับแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ หกสิบจุดเก้า นะครับผมสำหรับวันนี้เราใช้เป็นตัว สิบสี่ เอส นะครับ โอ เค Cell นะครับอ่าตอนนี้แบตเตอรี่ หกสิบจุดเก้า นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองฮอกบนอากาศดูนะครับเป็นเวลาห้านาทีนะครับดูว่า แบตเตอรี่นะครับตอนลงมาแล้วนะครับมันจะโหลดเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม ตอนนี้ขึ้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์นะครับ ขึ้นไปแล้วอยู่ที่กี่โวลต์นะครับแบตนะครับโหลดมาอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดสี่ โวลต์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตอนลงกันอีกทีนะครับผมว่า แบตเตอรี่นะครับจะเหลือเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวจับเวลาเลยนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งนาที จะห้านาทีแล้วนะครับ อ่านี้อันนี้ก็ห้านาทีแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเอาโดรน นะครับลงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าโค้ดสามสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่นะครับจะโหลดลงมาอยู่ที่กี่โวลต์นะครับ อ่าดูนะครับนี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับจะลงมาอยู่ที่ ห้าสิบสามจุด หนึ่ง โวลต์นะครับนี่เวลาชั่วโมงสะสมการบินนะครับห้านาทีเนาะอ่านะครับสำหรับโค้ดที่เป็น สามสี่หนึ่งหนึ่งนะครับกับมอเตอร์ เอ็กซ์ เก้า นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรา ไปลอง เปลี่ยนใบนะครับเป็นอีกหนึ่งโค้ดนะครับเราจะเริ่มกันที่สามหกหนึ่งสองศูนย์นะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนดูนะครับว่า แล้วก็บินทำแบบเดิมนะครับห้านาทีเหมือนเดิมนะครับกับน้ำสิบห้าลิตรนะครับจะ เหลือ กี่โวลต์นะครับ ใบพัดโค้ดสามหกหนึ่งสองศูนย์นะครับจะสังเกตได้ว่ามีบูทนะครับอยู่ที่ใบพัดเลยนะครับผมตัวนี้นะครับจะมาช่วยป้องกันในการแตกห่วงนะครับของใบพัดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ นี่เราเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับตัวนี้จะเป็นใบนะครับโค้ด สามหกหนึ่งสองศูนย์นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับอ่ะตอนนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ หกสิบจุดเก้า นะครับอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นบินดูครับ อ่านะครับเริ่มจับเวลานะครับผมห้านาทีนะครับผม ตอนนี้นะครับยกตัวลำขึ้นนะครับแบตโหลดมาอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสาม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับหลังห้านาทีแล้วนะครับว่าแบตนะครับแบตเตอรี่นะครับจะ ลงมาอยู่ที่กี่โวลต์นะครับผม ตอนนี้ผ่านไปสามนาทีแล้วนะครับผมค่าแบตเตอรี่เรายังอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดศูนย์ โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรารอดูกันไปเรื่อยๆครับว่าลงมาจะเหลือเท่าไหร่ ตอนนี้ก็สี่นาทีห้าสิบห้า ห้าสิบหกนะครับผม โอเคห้านาทีแล้วครับผม เอาตัวนี้จะใส่เป็นโค้ดสามหกหนึ่งสองศูนย์นะครับ ในในเวลาห้านาทีนะครับกับน้ำสิบห้าลิตรนะครับเท่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า แบตเตอรี่ลงมาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับลงมาแล้วนะครับอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดสาม โวลต์นะครับภายในเวลาห้าสิบเอ่อภายในเวลาห้านาทีนะครับผมอ่าตัวนี้ลงมาอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดสี่ นะครับสำหรับ โค้ดสามหกหนึ่งสองศูนย์นะครับ โอเคครับจบไปแล้วนะครับสำหรับใบสามหกหนึ่งสองศูนย์นะครับผมเดี๋ยวเรา เปลี่ยนใบนะครับชุดนี้สามหกหนึ่งสองศูนย์นะครับไปกันต่อที่ สามหกหนึ่งเก้าศูนย์นะครับจะเป็นใบ แบบนี้นะครับนี่โค้ด อ่านะครับถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับสามหกหนึ่งเก้าศูนย์นะครับใบโค้ดตัวนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนดูนะครับ อันนี้เราก็เปลี่ยนใบกันอยู่ที่ สนามฝึกโดรนเลยนะครับ เราเอามาลองกันทั้งหมดสามรุ่นนะครับลองให้ นักบินโดรนนะครับได้เห็นเห็นกันไปเลยนะครับสำหรับใบสามรุ่นนี้นะครับเราจะเอามาใส่กันในที่มอเตอร์ เอ็กซ์ เก้า ธรรมดานะครับผม เดี๋ยวที่เราเติมน้ำต่อนะครับสิบห้า สิบห้าลิตรนะครับ โอเคครับนี่เราเปลี่ยนนะครับเรียบร้อยนะครับตัวนี้จะเป็นใบสามหก หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับเป็นใบของ เอ็กซ์ เก้า นะครับ ใช่ ไปครับผมใส่น้ำไปแล้วนะครับสิบห้าลิตร เริ่มจับเวลานะครับผม นะครับอ่ะ มาดูนะครับตอนฮอกอยู่บนอากาศนะครับตอนเราเอาโดรนขึ้นนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด จุดสี่โวลต์นะครับผม ไปครับ รอดูกันต่อครับผม เดี๋ยว ห้าครบห้านาทีแล้วนะครับผม นี่ลงกันเลยนะครับ อ่านี่นะครับห้าทีอ่านะครับตัวนี้จะเป็นโค้ดสามหกหนึ่งเก้าศูนย์นะครับ แบตเตอรี่นะครับลงมาอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดสาม โวลต์นะครับนี่เวลาการทำงานก็คือห้านาทีนะครับจุดศูนย์เก้านะครับอ่า นะครับตัวนี้เอาละครับอันนี้เราก็นะครับเทสไปแล้วนะครับใบพัดนะครับทั้งหมดสามโค้ดนะครับนี้เราก็จะมาสรุปกันนะครับว่าใบตัวไหนนะครับลงมาแล้วกินกระแสนะครับโหลดลงไปที่เท่าไหร่นะครับผมเราก็มาเริ่มกันที่ใบตัวแรกนะครับเป็นใบ เอ็กซ์ เก้า เลยนะครับที่เราใช้ใช้กันทั่วไปนะครับผมเป็นโค้ดสามสี่หนึ่งหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับเราขึ้นอยู่ที่ แบตเตอรี่เต็มนะครับ หกสิบจุดเก้า นะครับผมหลังจากขึ้นไปห้านาทีแล้วนะครับลงมานะครับแบตโหลดลงอยู่เหลืออยู่ที่ห้าสิบสามนะครับจุดศูนย์โวลต์นะครับ ห่างอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า โวลต์นะครับในการกินกระแสนะครับของใบพัดที่เป็นสามสี่โค้ดสามสี่หนึ่งหนึ่งนะครับกับตัวมอเตอร์ เอ็กซ์ เก้า นะครับผมอ่ะ ต่อมานะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นโค้ด สามหกหนึ่งสองศูนย์นะครับกับ สามหกหนึ่งเก้าศูนย์นะครับตัวนี้นะครับเราแบตเตอรี่เต็มนะครับอยู่ที่ หกสิบจุดเก้า เหมือนกันนะครับ ใบพัดสองใบพัดนี้นะครับลงมานะครับแบตเตอรี่จะอยู่ที่ ห้าสิบ สี่จุดสาม นะครับผมนะครับแบตนะครับจะโหลดลงมาอยู่ที่ หกจุดหก โวลต์นะครับผมต่างกับใบตัวสามสี่หนึ่งหนึ่งนะครับจะลงมาอยู่ที่ โหลดอยู่ เจ็ดจุดเก้า โวลต์นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับใบตัวสามหกหนึ่ง สองศูนย์นะครับกับ สามหกหนึ่งเก้าศูนย์ นะครับจะกินแบตเตอรี่นะครับประหยัดนะครับเท่าๆกันเลยนะครับต่างกันเหลื่อมล้ำนิดหน่อยนะครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับกับการทดลองนะครับใบพัดนะครับทั้งสามโค้ดนะครับก็เป็นไปตามคลิปวิดีโอนะครับก็สามารถรับชมกันได้นะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถทักมาทางเพจเฮียเบิ้ลบินโดรนนะครับหรือโทรศัพท์สายตรงนะครับถึงเฮียเบิ้ลนะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับผม และสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ฝากกดติดตามเพจโดรนพ่นยาโดรนเกษตรประเทศไทยโดยเฮียเบิ้ลบินโดรนและช่องทาง YouTube เฮียเบิ้ลบินโดรนด้วยนะครับ